ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผม พี่พลออกไปแล้ว ออกไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับไปแบบนี้ยังไงก็ต้องมีชิ้นงาน จากแรงบันดาลใจจากสถานที่ที่ไปมาให้น้องๆได้ดูอยู่แล้วนะครับผมก็ได้ลุ้นทุกๆสัปดาห์ว่าชิ้นงานจะออกมาเป็นอะไรแล้ว การออกไปเที่ยวแบบนี้เนี่ยจะสนุกแค่ไหนน่าติดตามแค่ไหน ไปเจอพี่พลกันได้เลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ศิลปะกระจกสีบนแผ่นใส สวัสดีครับ วันนี้พี่พลพามาเที่ยวที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าชุมชนกุดีจีนครับ ข้างหลังพี่พลนะครับก็คือโบสถ์ซางตาครูสนะครับ แค่สถาปัตยกรรมภายนอกนะครับ ก็สวยจับใจแล้วก็ประทับใจพี่พลมากเลย เพราะฉะนั้นเข้าไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับไป โดยปกติแล้วนะครับ ภายในโบสถ์เนี่ยจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับ แต่จะอนุญาตให้ผู้ที่ร่วมพิธีมิสซาเข้าไปได้เท่านั้นนะครับ แต่สอนศิลป์วันนี้นะครับได้รับอนุญาตให้ไปเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของโบสถ์เนี่ยให้น้องๆทุกคนได้ดูกันครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับไป สถาปัตยกรรมภายในนะครับโอ่งอ่างแล้วก็สวยงามมากเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนประทับใจเนี่ยก็คือศิลปะกระจกสีครับ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากพระคัมภีร์หลายภาพมากเลยครับ ถ้าน้องๆมีโอกาสได้มาเที่ยวย่านกุดีจีนนะครับ ก็อยากให้น้องๆมาเก็บภาพความสวยงามภายนอกของโบสถ์กันนะครับ เมื่อกี้นะครับพี่พลได้เก็บแรงบันดาลใจจากกระจกสีที่เห็นไว้เยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปร้านกระจกกันไป ไม่มีใครห้ามพี่พลเลยสักคนหนึ่ง ไม่ได้ครับมันยากไปครับน้องๆ เราจะทำให้มันง่ายกว่านั้น ขอแค่มีสีกาวลาเท็กซ์แล้วก็แผ่นใส ก็สามารถทำศิลปะกระจกสีสไตล์สอนศิลป์ได้แล้ว จะเป็นยังไง ไปดูเลยครับ ไป อันนี้ไปจริงแล้วมาเร็วทุกคน มาครับเราเก็บแรงบันดาลใจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอาศิลปะสเตนกลาสนะครับ มาทำกันเลย เริ่มที่วาดโครงภายนอกก่อนนะครับ โครงภายนอกของพี่พลจะเป็นรูปหัวใจครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะวาดเป็นดอกไม้ครับ เริ่มที่วงกลมแล้วก็กลีบดอกไม้ครับ วาดกลีบดอกครับ ลากเส้นแบ่งตรงกลางครับ ต่อไปจะเป็นใบไม้ที่อยู่รอบๆนะ ตรงนี้นะวาดให้มีขนาดใหญ่พอสมควรเพราะว่าขั้นตอนถัดไปเนี่ยจะใช้พื้นที่พอสมควรเลย นี่ประมาณนี้ครับให้เป็นใบไม้รอบๆต่อไปเราจะแบ่งช่องนะครับนี่เพื่อที่จะไม่ให้มัน มีพื้นที่เหลือ ก็แบ่งช่องเป็นเส้นตรงนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับพลจะเอากาวลาเท็กซ์ผสมกับสีดำนะครับแล้วก็ ล่างตามเส้นครับเพื่อที่จะเป็นการกั้นกรอบนะครับนี่ค่อยๆลงนะอันนี้ จะไล่จากข้างในนะครับออกข้างนอกแบบนี้นะครับอาจจะดูหนาไปนิดนึงถ้าต้องการให้เส้นเราเนี่ยเล็กและบางเนี่ยก็ต้องยกขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับทำไปทำมานี่นึกถึงตอนที่เห็นพ่อค้าทำแพนเค้กเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะครับ นี่ครับแห้งเสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้ครับขั้นตอนต่อไปเรามาระบายสีกันเถอะพลจะเลือกใช้สีเมจิกที่ลบไม่ได้นะครับระบายลงไปเลยระบายตามช่องที่เราแบ่งไว้นะครับเราจะระบายให้แต่ละช่องสีแตกต่างกันนะครับ เราก็สามารถลงสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ ค่อยๆไล่ลงสีไปนะครับ เสร็จแล้วครับนี่เลยครับแค่มองตาเปล่านะครับก็สวยขนาดนี้แล้วถ้าน้องๆอยากให้สวยกว่านี้นี่เลยครับเอาแผ่นใสนี้ไปส่องกับแสงแดดครับพอส่องกับแสงแดดเรียบร้อยเนี่ยเงาที่ตกกระทบกับพื้นนะครับจะมีสีสันที่สวยงามตามนี้เลย อยากให้น้องๆลองไปทำดูนะครับ แล้วเทคนิคสเตนกลาสแบบนี้จะต่อยอดเป็นชิ้นงานที่ใช้ได้จริงอะไรได้อีกไปดูกันเลยครับ
ช่วงสอนศิลป์ Inspire
แต่นี่เลยครับพี่พลใช้เทคนิค stained glass นะครับ แต่ไม่ใช่ลงบนแผ่นใสแล้วทำลงบนขวดแก้วแบบนี้แทนครับ แล้วสีที่ใช้เนี่ยก็เป็นสีที่ต่างกันไป เป็นสีที่ใช้กับแก้วโดยเฉพาะนะครับ ที่หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลย นี่เลยครับก็จะได้ลวดลาย stained glass แบบนี้ครับ หรือว่าศิลปะกระจกสี พอน้องๆฝึกทำจนเก่งแล้วนะครับ น้องๆก็สามารถต่อยอดไปเป็นของขวัญให้เพื่อน หรือจะทำเป็นรายได้เสริมก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าน้องได้ลองทำแล้วนะครับ อย่าลืมส่งรูปมาให้พี่พลดูด้วยนะครับ พี่พลรอดูอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาเลยนะครับ แล้วอาทิตย์หน้า พี่พลจะพาไปเที่ยวสนุกกับศิลปะที่ไหนอีก ติดตามชมกันให้ได้นะ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใส่ของฟิง
ช่วงสอนศิลป์ Inbox
ขอบคุณไอเดียศิลปะดีๆจากพี่พลด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองทำทำตามได้เลยทำตามเสร็จปุ๊บต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นถ่ายรูปหรือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมา ออกอากาศได้กับช่วงสอนศิลป์ Inbox วันนี้นะครับผมนี่เป็นคิวของใครมาดูกันครับคนแรกชื่อน้องอิมอิมครับผมอยู่ชั้นป .1 7 ขวบผลงานภาพวาดนางยักษ์ในพระอภัยมณีครับผม <laughs> มีเขียนข้างๆด้วยพัดอภัยมณี ก็น่าจะเป็นพระอภัยมณีใช่ไหมแต่เป็นเขียนเป็นแบบคำอ่านน่ารักน่ารัก <laughs> พัดอภัยมณีโอ้นางยักษ์นี่เป็นแนวแบบเหมือนการ์ตูน Demon Slayer เลยอ่ะเหมือนสีผม <laughs> ของนางยักษ์นี่เป็นสลับกันระหว่างสีดำกับสีขาวนี่ เหมือนเป็นการทำไฮไลท์แล้วก็นางยักษ์ดูน่าเฉี่ยวมากแต่สวยนะครับจะบอกให้ พระอภัยมณีก็น่าจะ หลงไหลในเสน่ห์ความสวยงามของนางยักษ์ตนนี้ด้วยนะครับผมอ๋อ เจ๋งมาก ขอบคุณมากเลยนะครับน้องอิมอิมสวยมากสวยมากคนต่อมานี้คอมพิวเตอร์จำลองแน่นอนเห็นภาพก็ชัดเลยน้องเพชรครับอนุบาล3ส่งผลงานโน้ตบุ๊กของผมน้องตัดกระดาษและวาดเอง เพิ่งหัด เขียนหัดใช้กรรไกรเลยดูเบี้ยวเบี้ยวแต่น้องตั้งใจจะทำผลงานส่งให้พี่โจดูมากๆครับตื่นเช้ามารอดู หน้าจอทุกอาทิตย์เลยครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมน้องเพชร ตัดแล้วเบี้ยวๆไม่เป็นไรแต่ให้ระมัดระวังในการตัดทุกวันนี้เนี่ยพี่โตเนี่ยก็ยังมีตัดเบี้ยวอยู่หลายทีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีทั้งความหนาของกระดาษความคมของกรรไกรมีหลายปัจจัยครับไม่ต้องห่วง เพียงแต่ว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆก็อาจจะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วนี่มีเมาส์ด้วยนะขอบคุณมากเลยน้องเพชรนะครับวันนี้2คนเนาะ น้องเพชรกับ น้องอิมอิมนะครับใครที่อยากจะส่งมาแบบเพชรกับอิมอิมแบบนี้นะส่งมาได้ช่องทางการติดต่อของเราเช่นเดิมครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th ตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404ครับแล้ววันนี้หมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์ทุกเช้าวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทางช่องไทย PBS Digital หมายเลข3แห่งนี้นะครับวันนี้พี่โตลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน